สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับวิดีโอนะครับออนไลน์ในหลักสูตร Flutter นะครับ ในเนื้อหาวิดีโอออนไลน์ Flutter นะครับนักเรียนจะได้เรียนรู้นะครับเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของการใช้เครื่องมือนะครับที่ชื่อว่า Android Studio นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนะครับนำเครื่องมือมาใช้ในการพัฒนาโปรเจกต์นะครับรวมถึงเครื่องมือที่ใช้ในการตรวจสอบนะครับเช่นตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของพวก ยู ไอ ต่างๆนะครับที่แสดงบนหน้าจอ Performance นะครับรวมถึงการ debug ข้อผิดพลาดต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการใช้เครื่องมือ ถัดมานะครับเราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการนะครับเขียนภาษา Dart เพราะว่าในการพัฒนา Flutter เนี่ยนะครับเราจะใช้ภาษา Dart ซึ่งเป็นภาษาสมัยใหม่นะครับบางคนอาจจะยังไม่เคยเขียนในเนื้อหานี้ก็จะทำการปูพื้นนะครับตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับไปจนถึงนำไปใช้กับตัว Flutter นะครับได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้ในเรื่องของตัว Workshop ล่ะเราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างในเรื่องของตัว Workshop นะครับเราจะได้เรียนรู้เรื่องแรกเลยก็คือตอนนี้ผมก็เปิดตัว Workshop ขึ้นมาแล้วนะครับ Workshop ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเห็นตั้งแต่หน้าแรกเลยนะครับ Workshop เราจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับก็จะมี Workshop เกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อ Network นะครับ Workshop เกี่ยวกับเรื่องของการนะครับสแกน คิว อาร์ Code ก็คือปลดพวกกล้อง Permission ต่างๆแล้วก็ Workshop เกี่ยวกับเรื่องของการจัดการ Database Local ก็คือตัว SQLite นะครับ Database กรณีที่เราอยากจะทำแอปออฟไลน์รวมถึงเรื่องของการทำพวกแยก Business Logic นะครับซึ่งเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับมันเป็นเรื่องของ State Management มาดูเวิร์กช็อปแรกนะครับเวิร์กช็อปแรกเป็นเวิร์กช็อปที่เราจะมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบเป็นหลักเพราะว่า Flutter เนี่ยความสามารถของมันคือมันสามารถที่จะออกแบบ User Interface ออกมาค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ง่ายนะครับอันนี้เราก็จะเรียนรู้เรื่องการออกแบบก่อนรวมถึงเรื่องของการดักพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับเช่นในกรณีนี้นะครับผมก็ล็อกอินเข้ามาธรรมดาบ้านๆนะครับเนี่ยอันนี้ง่ายๆก่อนนะครับอ่ะพอเราออกแบบตรงนั้นเสร็จแล้วนะครับเราก็เริ่มมาเขาเรียกว่าติดต่อ network แล้วนะครับเพราะว่าการออกแบบตัว Mobile Application เนี่ยเวลาเราจะไปติดต่อฐานข้อมูลไม่ว่าจะเป็น เอส คิว แอล Server MySQL เนี่ยเราจะต้องเชื่อมต่อผ่านตัว Web เอ พี ไอ ซึ่งในหลักสูตรนี้นะครับผมก็จะสอนนะครับติดต่อ Web เอ พี ไอ นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็เอาข้อมูลนะครับจากตัว Database เลยนะครับที่เป็นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเอามาแสดงผลในฝั่ง Flutter นี่ก็เห็นภาพเลยนะครับว่านี่คือข้อมูลจริงๆเลยนะครับที่มาจาก Database นะครับมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาอันนี้นักเรียนก็จะได้เรียนรู้กันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเวิร์กช็อปแรกนะครับก็คือเวิร์กช็อปการติดต่อ network นะซึ่งมันสำคัญมากเลยทีนี้ในการพัฒนา Flutter เนี่ยมันสามารถรันได้ทั้งบน Android และ iOS นะครับ ก็ในหลักสูตรนี้ก็จะมีขั้นตอนในการ config ให้มัน support ด้วย เพราะว่าตอนนี้ผมรันบน Android เนี่ย เบื้องต้นเวลาเราไปทำ iOS เนี่ยก็จะมีเรื่องของอะไรครับ ก็อาจจะมีเรื่องของ policy ของทางฝั่ง iOS ด้วยเนี่ยนะครับ บางอันมันไม่สามารถที่จะไปแสดงผลบนฝั่ง iOS ได้ ในหลักสูตรนี้ก็จะสอนปรับ config นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android iOS ให้มันสามารถรันได้ทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับเวิร์กช็อปแรก เวิร์กช็อปถัดมานะครับจะเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเรื่องของการสแกน คิว อาร์ code นะครับเวิร์กช็อปตัวนี้นะครับจะเน้นไปเรื่องของการนะครับเปิดกล้องนะครับ ซึ่งการเปิดกล้องเนี่ยนะครับมันจะมีสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของการที่เราจะต้องไปขอสิทธิ์ user นะครับเพราะว่าเราเปิดกล้องเนี่ยก็จะมีเรื่องของ privacy ก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการขอ permission นะครับ ถ้าเป็นฝั่ง Android ก็คือ runtime permission iOS ก็จะเป็นการขอ permission ในไฟล์ info dot plist ตรงนี้นะครับก็จะสอนหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Android iOS เพื่อที่จะให้นักเรียนนะครับเกิดความมั่นใจในการไปพัฒนา Product นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดกล้องนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขอสิทธิ์ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับสอนใช้ library ในการสแกน คิว อาร์ code นะครับ อันนี้ก็ผมเปิดผ่าน Emu นะครับ ก็เลยไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่นะครับ แล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องของการ generate นะครับอ่า generate ในเคสนี้คือผมก็จะ generate ง่ายๆแล้วกันนะครับ ก็ generate เป็นตัว คิว อาร์ code นะครับ ตาม text ซึ่งไอ้ text ตัวเนี้ยนะครับ ผมก็จะสอนต่อยอดเข้าไปอีก เราสามารถที่จะทำการนะครับเขียนโค้ดนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Flutter เนี่ยเราเขียนโค้ดด้วยภาษา Dart นะครับหนึ่งครั้งมันสามารถไปแปลงเป็นตัว iOS กับ Android ให้เราเลยใน native โดยที่เราไม่ต้องไปเขียนโค้ด native เลย แต่ว่าในเนื้อหาวิดีโอเนี่ยก็จะสอนให้นักเรียนต่อยอดนะครับไปเขียนโค้ดในฝั่งตัว native กันไม่ว่าจะเป็น Android กับ iOS ซึ่งไอเนื้อหาตรงเนี้ยก็คือเนื้อหาของการแชร์นั่นเอง ผมก็จะพาไปเขียนโค้ดในฝั่ง native นะครับถ้าเป็น Android ก็จะเป็นภาษา Kotlin iOS ก็จะเป็นภาษา Swift ให้นักเรียนเห็นภาพว่าโอเค ถ้าฉันเจอ requirement แบบต้องเขียน native เนี่ยจะรับมือยังไงล่ะ อันนี้ก็จะมีตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว workshop นะครับสแกนเดี๋ยวขอดูนะครับ workshop SQLite นะครับก็คือมันจะมีบางจังหวะที่เราอยากจะทำแอปที่เป็นแนวออฟไลน์ หรือเราไม่ได้ทำแอปออฟไลน์แต่เรามีความจำเป็นว่าอยากจะเก็บข้อมูลอะไรสักอย่างหนึ่งไว้ที่เครื่องของ User ก่อนนะครับเพื่อที่จะไปต่อยอดในอนาคตไม่ว่าเช่นยกตัวอย่าง ผมอาจจะเก็บข้อมูลไว้สัก หนึ่งวันก่อน แล้วพรุ่งนี้ผมค่อยยิงขึ้นเซิร์ฟเวอร์เนี่ยคำถามคือเราจะเก็บข้อมูลลักษณะแบบนั้นยังไงล่ะ ถ้าเป็นลักษณะแบบ relation database อะไรพวกเนี้ยนะครับก็จะสอนใช้ตัว database SQLite นะครับซึ่งเป็น database ไฟล์ขนาดเล็กนะครับที่มันสามารถจะไปฝังกับตัวนะครับมือถือได้ ก็จะสอนทั้ง iOS และ Android ซึ่งไอ้พวกเนี้ยก็จะมีเกี่ยวกับเรื่อง permission อะไรพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับ แต่ว่านะครับในตัวเนื้อหาตรงเนี้ยผมก็จะ preview ให้ดูของตัว Android นะครับ อันนี้ผมก็จะพามาดูนะครับในฝั่ง Android สมมติผมจะ insert เข้าไปนะครับนี่ MacBook อย่างนี้นะครับ ก็จะมีข้อมูลอย่างนี้ก็จะสอนนะครับ create update delete นั่นเองนะครับ รู้สึกว่าตรงนี้นี่ผมก็จะมีอัปเดตนะครับเนี่ยเราสามารถอัปเดตได้เป็น MacBook สอง นะครับเรา delete นะครับก็กด delete ธรรมดานะครับให้เห็น flow ว่าเอาไปใช้งานยังไงนะครับเนี่ยสามารถ undo ได้นะครับก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของตัว widget ต่างๆใน Flutter เพื่อมา integrate ให้มันดูนะครับสามารถต่อยอดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปตัวนะครับ SQLite Database นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว State Management ละซึ่ง State Management ตรงนี้นะครับผมก็จะสอน flow ของตัวเวิร์กช็อปแรกนะครับก็คือเป็น flow ของการทำระบบนะครับอ่า login นั่นเองก็คือระบบ Authent ภายในแอป Flutter นะครับอ่าทีนี้ State Management คืออะไรต้องเข้าใจหนึ่งเรื่องว่าเวลาเราเขียนโค้ดเนี่ยเนื่องจากไอตัว Flutter เนี่ยเราสามารถที่จะเขียนโค้ด Business อ่ะ Business ก็ผมยกตัวอย่างแล้วกันก็พวก if then else ติดต่อฐานข้อมูลอย่างนี้ได้ข้อมูลมาอย่างนี้เราจะทำอะไรต่อเนี่ยไออย่างเนี้ยเราเรียกว่า Business นะครับถ้าเราไม่ใช้เรื่อง State Management เนี่ยโค้ดไอตัว Business เนี่ยมันก็จะมาผูกกับไอตัว User Interface นะครับมันก็ทำให้เราสามเอ่อมันทำให้เรา maintain ยาก แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือมันจะเกิดคำถามว่าอ้าวแล้วค่าเนี่ยใครเป็นคนจัดการอะไรพวกนั้นดังนั้นเราต้องเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่อง state management ซึ่งไอ้ state management ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นมันเป็น topic ที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับนะครับ ในหลักสูตรนี้ผมก็จะสอนนะครับให้นักเรียนเห็นภาพว่า เอ๊ะถ้าเราจะจัดการเรื่อง state management เนี่ยเราจะจัดการยังไง ซึ่งผมจะใช้ library ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Bloc Flutter นะครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็นตัว dependency ที่ฮอตฮิตนะครับในฝั่งตัว Flutter Community นะครับ จริงๆมันก็มีอยู่หลายตัวนะครับ แต่ผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าอยากให้นักเรียนนะครับเข้าใจแก่นของ State Management นะครับ พอเข้าใจแก่น State Management เราสามารถไปประยุกต์ใช้อย่างอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็น Provider หรือจะเป็น Redux สำหรับคนที่เคยเขียน React มาก่อน ก็สามารถที่จะต่อยอดได้นะครับ อันนี้ก็เป็นคอนเซปต์นะครับให้เห็นภาพว่าเราจะจัดการยังไง แล้วก็นะครับจะมีเกี่ยวกับเรื่องเทคนิคนะครับต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกใช้เครื่องมือยังไงนะครับให้มันลดเวลาขั้นตอนในการพิมพ์เนี่ยก็จะมีหมดเลยนะครับ ก็เทคนิคมีเยอะมากเลยในตัวเนื้อหานะครับ แต่เบื้องต้นนะครับก็ preview workshop ให้เห็นภาพก่อนว่าเราจะเรียนรู้อะไรมั่งนะครับ และได้อะไรจากเนื้อหาตรงนี้นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะ preview ในฝั่ง Android แต่ iOS ได้นะครับ อันนี้ผมก็ละไว้นะครับ ให้นักเรียนเข้าใจก่อนว่าอันเนี้ยผมรัน Android ได้ iOS ก็รันได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวหลักสูตร ถ้าสนใจก็สมัครนะครับ Video online มาได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อไป ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ